สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่าน เข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะครับพบกับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิต หรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับเรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับหวยออมสินนั่นเองนะครับอ่างวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับรอบนี้นี่ก็คือ เลขปลดหนี้ ออมสินนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นต้องมาคุยกันก่อนว่า สูตรเพิ่งคิดค้นได้ไม่นานแต่ว่าสถิติทำดีมากเลยนะครับงวดที่แล้วอาจเป็นเรื่องเป็นราวได้เทปหนึ่งและสองเทปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าดีงาม พระรามเก้านะจับจุดถูกกว่าอะไรถูกนะครับเพิ่งจะเริ่มมาจับนะครับเพราะมันออกวันเดียวกันนะครับหลายคนเรียกร้องมาก็สถิติสวยงามนะครับเรามาดูงวดที่แล้วนะครับของเลขปลดหนี้ งวดที่แล้วอาจารย์ให้สี่หนึ่งห้า นะครับถ้าใครไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนดูนะครับไปเปิด playlist ในช่องวิดีโอนะครับช่อง YouTube ดูของอาจารย์ก็จะเจอนะครับงวดที่แล้วให้สี่หนึ่งห้ามันก็ไปจับคู่โดนหนึ่งแปดแปดหนึ่งโอ้โหสวยงามอือหืออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้มาดูกันครับงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกแปดนะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำเดือนเก้าปีมะเส็งนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่หวยออมสินกำลังหมุนอยู่นะครับถ่ายทอดสดที่ช่อง เอ็ม คอท นะครับณเวลานั้นจึงมีกลุ่มดาวสามดวงดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวศุกร์ครับ ดาวพฤหัสบดีและดาวอังคารครับหกห้าสามนะครับเป็นกลุ่มดาวเลขปลดหนี้ ออมสินนะครับ เตรียมกระดาษปากกาไว้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังถ้าดาวศุกร์เลขหกมาจับคู่ได้หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าครับถ้าดาวพฤหัสบดีมาจับคู่ได้ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าครับ ถ้าดาวอังคารเลขสามมาจับคู่ได้สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าครับ ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับถ้าถามว่าสถิติหวยออมสินสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ ใครดูแล้วก็ช่วยแชร์แชร์กันออกไปนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการอัดรายการนะครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับเอาไว้พบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ